ปาดเอาเนี่ยไปดำ ดำสั้นหลังมัน
แล้วก็ข้อที่ดอกข้างเดียวคนเห็น
นายสกุงกีหนึ่งข้างไปเทิงเลยเนาะ
ไกลหมูเนี่ยยังงานตายกับมา
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง
โว้ย
นี่ตัดเอาตัวนี้ มาดำที่ตัวนี้นี่นี่มาดำปกหลังมัน เดี๋ยวพาเบิ่ง
เคยเขาในทางที่ดีให้เฮาดอก คนกูเนี่ย
บอกไปว่ามาว่าเป็นหมู่กันละที
ดำปกหลังตัวนี้
โอ้มันเป็นหมูหมูหมูในน้ำคือว่าในน้ำแบบว่า
ออมสินที่มาดำใช่ตัวนี้
ไม่ได้เกลียลงเทิง ไม่ได้เกลีย
เพิ่งๆไม่ได้เจียได้อไม่ได้เจียเพิ่งจะเอาเล็กมาดำที่นี่
เฮ็ดแข่งขางคน
ตัวเขากำลังปาดย่นละ
ที่ขางคนมันทับแค่แค่แค่ไปก็เลยไปเกลียแล้วก็ตัดแผ่น
ตัวมันจะดาบนี่ก่อน
ตัด
เบิ่งอัน เบิ่งลูกหมูกับหนางาน
อันนี้มันที่ไปก็
<laughs> ใครยืนใครยืนอยู่มุมมุมมุมมือน้ำอยู่
คุณมันจะไปก็
อืมเบิ่งอันเบิ่งอันลูกหมูมาเจียรถพี่ขั้นห้าบานห้าเมี่ยงนี่ ลูกหมูลูกหมูตัวทอ
เอา จังที่ล่ะคนจังเบิง
ลูกหมูลูกหมูตัวทอโปรตีนนี่
กันเฮ็ดอัน อันนั้นหลายคนบ่เบิงตัว
<laughs>
เฮ็ดให้แต่แล้วให้คนเฮ็ดคนจังเบิง
เอาสุ่มดูกันเด้อ มันก็สิสั้นๆแน่เด้อพี่น้องมันบ่ได้ถอน
ทำเนาะ
<laughs> คำเนาะ บ่สนหรอกว่าแต่มันขาดจากกัน
เพื่อนไปโง่อะไรก็รู้แต่เพื่อนเนี่ย ลงปาก
ยินข่าวว่าบ้านหลวงพ่อมันกันอยู่
โอ้ยขอเรียนว่าบ้านลูกหอยสองสามผมไม่ออกผมร่มบ่อยเนาะ
แต่ยืนหน้ายังทุ่มเขาได้นี่ คนจะได้หลายอยู่
เป็นเหล็กเก่ามันแต่สนิม
ใหญ่นั่นบอกว่า
รู้จักแล้วจะย้อนเสียงนี่เขากินกันหลาย
อยู่เฮียนไฟก็ได้
นายหนาสองคนพอยี่ไหมรถไถกันนายหนาว่าบ้านกันนายหนา
โอ้มันคมเลยเลย
อืมมันบ่มันบ่คม บ่คมมันปรับแก๊สบ่ได้ แต่มันขาดไปเลย
เปลี่ยนเลยได้บัตรทุกคนนะ ไปมันได้บัตร ไปมันนะครับ กับขันโลบ
สโลปตัดเป็นปากฉลาม
เพราะว่าเพราะว่ามันมัน มันมือพวกมันจ้อมลงมาสินะ
เอ๊ะรถไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ไป
ให้เราขีดเป็น
เดี๋ยวอันนี้ก็ตรงนี้
เอามือพวกเกี่ยวหน่อยมากสิ
อืม
เพิ่นมา เริ่มต้น ช่วยเพิ่น
เข้ามาในรถลูกพี่
ได้ปะได้ปะ
เมียนเข้ามาในมาในอีก ตัวนี้มันได้ห้อยห้อยกันแดงๆแล้วขีด
ทำได้เลย
เสียบนั่น
อืม
เสียบนั่นค่ะ
จำ
มันสวยบางคนเนาะ
คือบอกสอบน้ำไม่เจ้าเด้อเสียโจ้
เอาผมเอ๊ะตั้งแต่เชื่อม
อืม
เออเชื่อม
อืมถ้าได้ก็คือว่าละห้อง เด้อ
พูดเลยฟ้องเหรอ เลยห่อนรถเอ้า
มันถือซ้ายนี่เด้อ
เดี๋ยวรถไป ที่แทรกเลยวะเนี่ย
เนาะ เอาเข้ามาในอีก
ไม่พูดบ่
อืมเห็นบ่มาเข้ามาในมองเข้ามาจังหน่อย เห็นละ เด้อเดี๋ยว มันก็เป็นลวดเสื่อมอีกเสื่อมอีกอยู่ดอก
คุณเนาะตัดซิกแซกก็ได้
<laughs> นี่นี่ฟังพี่พร้อม เฮ็ดไผเฮ็ดได้บ่ติ อือ ไผเฮ็ดได้บ่ตัดซิกแซก ตัดแบบฟันปลาเนาะ
สั่นลงมาสั่น
อืม
อืม
ว่าฝงไปทางนี้ฝงมาหาคนเลยดิ
ครับ ไม่พูดวะ
ไม่พด
ไม่พูด
อืม นะเฮ็ดเป็นศิลป์ซิกแซกแน่หน่อย โอเค แจ๋ว
ฮอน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  ฮอนเดี๋ยวผมว่า
อ๋อนี่อ่ะ มาเด้อพี่แล้วแล้วเจ้า เป็นยังไรหูเลย มันหูจะล้มกับปั่น มันบ่ได้ง่ายคือเฮาคิดเด้อพี่น้องเฮ็ดอันนี้ มันบ่ได้ง่ายคือมันบ่ได้ง่ายคือคือว่าเด้อคันผู้เฮ็ดเป็นนี่เฮ็ดง่ายอยู่
แม่มันก็
เนาะ เบิ่งคือเบิ่งกันหาเบิ่งผู้เขาเซียนๆเขาเฮ็ดคือเฮ็ดง่ายๆเด้ แต่บาดเจ้าของบ่ายๆแท้ๆสดๆเทาๆอยู่สิแนวเลย พวกกระเป๋าขาดตรงนี้เห็นกระเป๋าตัดอันนี้ ตัดออกจากกันนั้นมาหั่นตัดจากเฟียง เหยียบทุกเนาะน่ะ หมอดจำไฟ ไฟหมอดจำ
โอ้
เออเพชรเป็นสลาไว้เพียงไร
เนาะดูดิ
<laughs> หัวไฟมันบ่นิ่งเนาะ ออกทั้งขางยังไง
มันก็นั่นบ่หรอ
อ่าหัวเก็บอันกับว่าจัก ต้องมือนิ่งๆได้ตัดตรงนี้แต่มือบ่นิ่งมันมันนั่น นี่ไงล่ะไฟมันกินมันมันตายแล้วมันมันมันจะเผาไหม ก็ต้องมือนิ่งๆ บ่ได้บอกบ่ได้เว้าแต่คลิปซื่อๆ <laughs> อธิบายสู่ฟังซื่อ อธิบายความรู้สึกสู่ฟังนะ พอแล้วลูกพี่
พี่
ไม่หันละ เขาใกล้บ่ได้เด้มันห่อน พามารีวิวคุณปู่เรา คุณปู่เรานี่ตะกี้มันเป็นอันหกล้อหัวยาวมันเป็นหกล้อเด้อบ่เป็นหกบ่สิบล้อเป็นหกล้อหัวยาว ล้อเฟืองไทย ของนิสสันมาใส่ แล้วก็เครื่อง บนเครื่องเดอก เกียร์ เกียร์เป็นของฟูโซ เกียร์ฟูโซ เครื่อง เครื่องอิหยังวะ ลูกพี่เครื่องฮิโน่มันบ่ ฮิโน่ไอ้ร้อย ฮิโนจักแรง ฮิโนจักแรง ฮิโนจักแรง
ไอ้ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยหกห้าก็ร้อยเจ็ดห้ารุ่นตัวตัวแรกตัวเก่า
เอาเอาแน่ๆร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้า
หัวเงารุ่นแรก
แต่ว่าเบรกบ่มีเด้พี่น้องบ่มีเบรก ไม่มีเบรกนะ มีแต่ถังมันแต่ว่าเบรกบ่มีมันไอ้แล้วว่าไอ้ตัวปั๊ม ตัวปั๊มลมมันบ่นี่ มาข้างน้ำ ประเภทเยี่ยมบ่ต้องห่วง หาบันแหงบ่มีดอก มันเป็นไอ้มันเป็นไอ้ล้อมันจ่อมเข้าไปข้างในพี่ เขามาประมาณจักสามสิบเซน แต่ว่าแกคุณปูได้เด้อ ตัวนี้แล้วอันมันยังคือแข็งไปเราสับสองเทีย พอเราตะกี้มาตะกี้ก็มันนะมันจะมี เดี๋ยวเราสับสองสับ ตัวนึงอยู่นี่ นี่เราสับ เอามาสับซะอีก หางมัน ตะกี้ตะกี้มาก็มันระว่ามันมีอันเดียวมีแต่อันนี้มีแต่ข้างในข้างนอกก็มาสับใส่มาอีก เลยแข็ง นี่เราสับใหม่ตะกี้มันติดตัดเสมอนี่มันมาสับซะอีก เล็กบีมมาใจ แล้วเฟืองไทยเฟืองไทยลูกบักไงเด้เฟืองไทยลูกบักเอฟอยู่เด้ ของนิสสันยูดีแล้วว่า ลูกไงวันมันจะว่า เป็นหกล้อหัวยาวเด้คันคันคันซี่มันสวยเข้าไป มันบ่แม่นคุณปู่ตั้งแต่ รถแมคโครเด้คุณปู่ฮอดอันแนวแก่มันแนวผ้าไป เทนเดอร์ก็คุณปู่เหมือนกันแต่เป็นสิบล้อเป็นหกล้อคุณปู่ มาโม่ไม่ โม่ใส่เป็น หวยแตน เห็นจอดที่แรกผมนึกว่าขี่ขับอะไรนะตั้งแต่พ่อเราใหม่ๆตั้งแต่เราจกกุ น้อง อันนี้ก็มาเฮ็ด น็อตเอว ใส่น็อตเอวน็อตเอวมันบ่มันน็อตเอวมันบ่ครบมันตัวนี้ก็ยังขาดอยู่ให้มันนี่นี่ มองช่องว่างๆมองช่องว่างๆนี่ ก็จะประมาณ หนึ่งสองสามสองนี่สามตัว สองก็สิตัวหนึ่ง มันบ่ครบเลยแต่ละตัวไต่เราซื้อมาใส่ครบแล้ว แล้วตัวทึ่งตัวทึ่งขาดอยู่ ฟังผลกับฟังผลกับบ่ครบคือกัน ตอนนี้ภาพเบิ่งฟังผีขาดจักตัว ขาดที่มองละตัวสองตัวนี่ก็สิหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าตัวทั้งหมดสามก็สิเป็นแปด แปด เก้าสิบขาดที่ประมาณสิบตัวได้อลูกพี่ น็อตเอวมัน
โอ้ยนั่นแอล
แมน
แอลตั้งเทิง
แมน แล้วถึงขาดสิบตัวแต่ว่าตัวไต่ครบ
จบแล้วทันวันหนึ่ง
แต่ว่าเราขันเราขันพอโยโย่นี่เราบ่ขันแห้งแล้วว่ะขันขันแน่นบ่ได้เดี๋ยวเกี่ยวมันสิหวานแล้วว่ะ <laughs> เราบ่ได้ว่าดอกค่อยว่าเอง
มันจะข้ามไปไปก็ไปไม่ตัวตัวล็อกมันเดือดไปได้
เดี๋ยวสร้างเดียวเลยล่ะ
ดามดาม
ว่าจะไม่เรียกเขาเชื่อมบ่ได้เลย บ่เรียกอื่นเศร้ามันเชื่อมไม่หรอก
แม่ เอาไม่แม่งนี่เสื่อมบ่ได้ยังไม่แรงตัวแดดบ่ส่องตา
มันแบบนี้มันกับคนตัว มันเหลียวเห็นคว้างมันเลยผมอ่ะ
อืมเด้อ แต่แต่คนมันก็
แต่ถ้ามันตาดีนี่มันเหลียวเห็นคว้างมันเด้แบบว่าความตาแต่ว่าผมผมอาศัยเดินตามคว้างไหม
เชื่อมมือมันแล้วมันจะไว้เชื่อมมือได้
ดีแล้วอยู่แล้ว
แต่เก่าเขาก็เสื่อมแดดลมลมตกตัว เสื่อมไปน้ำจวดไปน้ำ
ยามเพื่อนมันดีแห้งระเบิดแผลมันไม่เห็นรอยเชื่อม อันนี้แต่ยามเว้นก็เป็นรอยที่ข้อ
ว่ามันบ่เห็นคว้างคว้างคว้างเขาเดินรวดอะ
ข้อเดินบ่ได้
ถ้าเป็นตาตาดีนี่แดดอ่อนพอดีเพราะว่ามันมันเห็นมันเห็น
เอาไปเขาหัวเลยบ่ เอาไปเขาหัวเลยติ
ครับ
คว้างความ
มันเปิดร้านบ่ล่ะ
เออ มันเดี๋ยวเบิ่งดูหันคือว่าเอาไป
เขาต้องยกขึ้นเตะ โอเค
โอ้โห
เขาต้องยกขึ้นจักหน่อยแม่นบ่
ยกอะไร
ยกแผ่นเพจนี่ เวลาเขาเสื่อม
พวกไป
บ่ได้ทามาแล้วล่ะ
บ่ครับเชื่อมเชื่อมขึ้นเลยค่อยๆเดิน
อืม
แค่แค่แค่ไป มันมันเกี่ยวก็ดี เปล่า มันเกี่ยวตัว
มันไอ้หินเจียมลูกน้อยโพด
เพราะว่าลูกกันสิบอกว่าเอาไปให้อ้ายนำแหน่เพราะว่าอ้ายมันไปสิแจ้งความ
อีกประมาณสองมื้อได้ทำงานบ่นี่
ได้ครับ
แม่นบ่เนาะ
มื้อน่ะสิจบเบิด
เหลือหยังแน่นี่
ติดฟิล์ม ถ่ายน้ำมันเครื่องถอดหัวขีดพร้อมกัน
อีกสองมื้อมาข้อยตีให้จะว่าอีกสองมื้อไป
บ่มื้ออื่นเชื่อมแล้วก็ซ้ำแล้วแล้วมันบ่โดนเด้
อ๋อบ่บ่เสียเจ้าดอก
บ่เสียงไหนเนาะเดี๋ยวขันเอาแหม
ก็
เที่ยงเที่ยงก็ขันเอาแหม
ก็ให้ สิไปเสียได้พุ่นนอนอยู่ปีดปีดอยู่สิไปเสียได้เนาะ
เอา บางทีได้ยับรถอีกมื้ออื่นข่อยๆก็เลยอันนั้น
อืม นั่นน่ะ
ก็เลยบ่โทรบ่บ่ได้
เลยบ่ถอดอันน้ำมันเคียงน้ำมันอันนั้น
สายไฮดรอลิก
มื้ออื่นก็สิมาใส่โซ่ก็สิมาเฮ็ดหัวฉีดก็สิบ่แล้วมื้อฮื้อก็สิมาติดฟิล์ม
โอ้ ยถ้าผู้เดียวก็ใส่ได้นาทีเดียว <laughs> โจนั่นเจ้าก็ได้เนาะ
ค่อย ค่อยให้สองมื้อไป สองมื้อได้ทำงาน
บ่ว่าได้เชื่อมแล้วเด้นี่
เสียมแล้วก็สิอีกมื้ออื่นมื้ออื่นเบิดมื้อก็บ่แล้ว
เดี๋ยว
บ่ถอดนั่นว่าถ่าเด้อนี่ถ่าเฮ็ดอันนี้แล้วมันบ่มันต้องได้ใส่สตาร์ทแหมมันถอดบ่ได้
อืม
สาย
อย่างอย่างเร็วสองมื้ออย่างช้าอีกประมาณ
สายก็ถอดบ่ได้เขาสิโอ๊ยถอด
สามมื้อ
โอ้ยมันสิไปอุดรแต่ว่าสิแล้วมื้ออื่นนี่ยังสิสามมื้ออยู่อันนี้ก็ได้
สาย
สามมื้ออย่างอย่างช้านี่สามมื้อหรือสี่
ลูกค้าก็โทรมาเกี่ยวแล้ว
เขามาเกี่ยวเบิดวุ่นๆเราจะได้อยู่นี่ยังบ่รับงานเนาะ
มื้อ เดี๋ยวก็สร้างได้ผลโสยังบ่ใส่อยู่พุ่น
สั่นเขาสิเรียนน้ำข่อยได้จักคนเด้ เสียขอรับขอว่าได้อยู่หลังสงกรานต์ขอยังรับ
ขอยไปเห็นหยังข่อยคือตาข่อยคือเป็นตาฟางๆวะผมมาเบิ่งหัวมัน
ห้อยมันผู้ทายกล้องให้เป็นมือแรงผู้เขียมบ่ให้เด้รวดอันนี้
ผมผมยังคือเป็นตาฟางๆวะ ต้องใส่คนที่แพ้ลวดแพ้แสงเสื่อมคนนี้มุมไม่ก่อนท่าน
อันนี้ก็เหลือหมู่หนึงมาก็เหลือหมู่หนึงเด้
ยังหูหนึ่ง
ตั้งแต่น้อยน็อตนั่นก็ยังบ่ได้ไล่ขันอยู่นั่น
ขันแล้ว
เฮ้ยขันยังข่อยไปขันหันหมุนรวยๆอยู่
ตัวไหน
เบิดทั้งกันนั่นล่ะ
เอาคอยขันเนี่ยเราเดี๋ยวทุกหนึ่งมือเศร้า
อืม ขันแน่นเธอก็ไปขันหาไปด่าของเปียกก็ขึ้นยมหมุนรวยๆอยู่นั่น
อยู่เทิงๆเนี่ย
นั่นล่ะทั้งๆนั่นล่ะก็ไล่
มันขัน
ไล่ ก็ไล่ขันเบิดทั้งสองข้างมันหันยังแต่รอบใต้ยังบ่ได้ขัน
เครื่องอีกแล้วก็ไล่
บอกรอบใต้ผมขันเนี่ยเราเดี๋ยว ถ้าเทิงๆนี่ผมก็จะขันเนี่ยอัน
แต่ว่าซุ่มน็อตร้อยบ่ได้ขันเด้อขันแต่น็อตแท้ คลิปนี้ยาวเลยพี่
คันได้คันได้เกือบ
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เหยียบน้ำอยู่เพราะว่ามัน
คลิปนี้สวัสดีครับ
ห้อยกัน
เขาขันทุกเที่ยวเขาบ่ได้เอาตัวมันเขาบ่